สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ BlackMeetChannel นะครับวันนี้อยู่เกม Auto Chess ซีซั่นที่ สามสิบเอ็ด ครับ มาดูกันครับว่าวันนี้เราจะเล่นภาษาอะไรกันบ้างครับ เริ่มมาตัวแรกก็ Shining Archer ครับ ก็คือนักธนูน้องกระต่ายครับ สัตว์มีขนยิงธนู stun ครับ มาครับ คลิปรอบแรกเดี๋ยวมาดูครับว่ามีไอเทมอะไรให้เราเลือกบ้างนะครับโอเคครับชนะไปครับตอนนี้
Now, one step away from completing my revenge.
มาดูรอบที่ สองครับ รอบที่สองอ่ามี Shining Archer แล้วก็มี Sniper ครับ อืมเฟวิสาดก็ดีครับ
Shoot to kill,
แต่ว่าซื้อ
aim to please.
Sniper ครับ มาครับ เปิดกล่องมา ไม่มีอะไรเข้ากับธีมเราเลยนะครับ ก็เอาเป็น Magic Spa นะครับ มาให้กับ Shining Archer ไปก่อนครับ เร่ง mana ครับ ยิง stun นะครับ ไปครับ มาดูครับคลิปรอบที่สอง จะมีไอเทมอะไรให้เราเลือกอีกบ้างนะครับ
Mordor
จะดีหรือว่าจะ ร้ายครับมาดูครับ
is not a stepping stone to my revenge.
รอบที่สามครับมา ไม่มีอะไรน่าสนใจครับ ก็เอา Shining Archer ตัวที่สองลงไปครับ โอ้ น่าสนใจก็มีแค่ใบมีดกัดซอครับ เพิ่ม damage ให้กับตัวเรานิดนึงครับ ใส่ให้กับ ในส่วนของ Sniper ครับ มาดูรอบที่สามครับ มาดูกันว่ารอบนี้กิฟจะให้ไอเทมอะไรกับเราบ้างนะครับ ในส่วนนี้นะครับสองตัวสุดท้าย ตัวสุดท้าย stun ไว้ครับ เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้ อ่า มาดูรอบที่สี่ครับ รอบที่สี่อ่า มี Windranger ครับ
One of my arrows.
แล้วก็มี Otta Hunter มาครับ
I'm so envious of you hanging with such a cool toy as me.
ก็ซื้อใน ในส่วนของ Windranger ครับ มาเปิดกล่องไม่มีอะไรดีเลยครับ ตอนนี้ โอ้โหสุ่มมาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ก็ใส่ให้ Windranger ไปก่อนครับ ฝั่งตรงข้ามตอนนี้เจอสาร Hunter เหมือนกันครับ เราเปิด Hunter ขั้นที่หนึ่งครับแต่เรามีสามตัวเขามีสี่ตัวครับ ไหวหรือเปล่าดูจากลักษณะ ไหวไหมเอ่ย Sniper สูงสุ่มถูกตัวด้วย เรียบร้อยครับแพ้ไปครับตอนนี้ อ่า Sniper มาอีกหนึ่งครับ
Shoot to kill,
ตอนนี้เราขาดตัวแท้งนะครับ
aim to please.
มาดูครับ รอบนี้ฝั่งตรงข้าม เป็นประสาน ปลานะครับ แล้วก็ มีในส่วนของ เอ่อ Warrior ครับ เรียบร้อยครับแพ้ไปครับตอนนี้ไม่ไหวครับ ไม่มีแท้งเลย อืม ตอนนี้ไม่มีอะไรน่าสนใจเลยเนี่ย ก็เดี๋ยวซื้อ Fortnite แล้วกัน เป็นแท้งให้เราถึกนิดนึงครับ ตอนนี้ ไม่มีตัวแท้งตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเจอประสาน Knight ครับ Knight ขั้นที่หนึ่งครับ โดยเขามีในส่วนของ Evil Knight สองตัว แล้วก็มีเอ่อ Fortnite ตัวหนึ่งครับดูจากลักษณะไม่น่าจะไหวครับ โดนเกาะแตกตายก่อนแน่นอนครับ เรียบร้อยครับแพ้ไปครับตอนนี้ มาดูครับรอบที่เจ็ดครับ
The world's messed up, not me.
มีด็อก Defector นะครับ แล้วก็เดี๋ยวลงเรื่อยไปเลยครับสองตัวลง Defector เพื่อเปิดในส่วนของผสานโทขั้นที่หนึ่งครับ ซื้อมาครับอ่าอีเจซิตเรนเจอร์ครับอ่า Sniper ขึ้นสอง
Fight first, nap later.
One bullet, three targets.
ดาวครับ ก็ถือว่าดีครับ ช่วยเพิ่ม damage ครับ ฝั่งตรงข้าม เขาเปิดแค่ภาษาในส่วนของ แพนด้าขั้นที่หนึ่งครับ ตัวอื่นก็ยังไม่เปิดภาษาอื่นนะครับ มาครับ รอบนี้น่าจะชนะครับ เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
The end is coming.
มาดูรอบที่แปดครับ รอบที่แปดมีออตต้า Hunter แล้วก็วินเนเจอร์มาอีกหนึ่ง
I'm so envious of I'll take you under my wing.
ครับ ถือเก็บไว้ครับตอนนี้ ด็อกเตอร์ก็น่าสนใจครับ
Tele.
มาครับฝั่งตรงข้ามเจอภาษาในส่วนของเอ่อเคปแคนนะครับขั้นที่หนึ่งครับแต่ลักษณะอาจจะไม่ไหวครับเขามีตัวชิ่งครับไหวหรือเปล่าเอ่ยพอไหวครับเรียบร้อยครับชนะไปครับเกือบแพ้ไปเลยครับตอนนี้
He's coming.
มาดูรอบที่เก้าครับรอบที่เก้าไม่มีอะไรน่าสนใจครับปล่อยผ่านไปเลยแล้วกันครับตอนนี้ มาครับ มาลุ้นกันว่าฝั่งตรงข้ามจะเจออะไรครับตอนนี้เจอ Warrior ครับ Warrior แล้วมีแพนด้า Assassin ครับ Warrior ขั้นที่หนึ่งครับหนึ่งในซีเกนเซอร์โดนไปครับ ไหวไหมดูจากลักษณะไม่น่าไหวครับ เรียบร้อยครับแพ้ไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่สิบครับ รอบที่สิบไม่มีอะไรน่าสนใจครับ ก็เดี๋ยวปล่อยผ่านไปก่อนแล้วกันนะครับมาดูคลิปรอบที่สิบครับว่าจะได้ relic อะไรให้เราเลือกบ้างนะ มาครับรอบที่สิบ ก็เป็นคลิปชุดนี้นะครับ มาดูกันครับว่าคลิปชุดนี้จะมี relic อะไรให้เราเลือกบ้างนะครับ มาดูครับอ่าได้แต่สงครามมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ดูไม่ค่อยดีนะครับตอนนี้อ่าวีเรนเจอร์ขึ้นสองดาวครับตัวแรกครับ
One of my arrows is
Fine mortal.
So rude.
ไปครับแล้วซื้อเทเลอร์มาครับ เปิดกล่องมาก็ไม่น่า
I thought I was invited to host the wedding.
อภิรมนิดนึงครับอ่าเปิดมาได้เคียวนะครับ ก็ชนะและได้ อี เอ็กซ์ พี นะครับก็เดี๋ยวหลอมแต่ทิ้งนะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ น่าสนใจก็ได้เป็นแวนดิ้งนะครับ ก็ใส่ให้กับวินเลนเจอร์ครับตอนนี้ ไปครับรอบที่สิบเอ็ด ฝั่งตรงข้ามเจอปราสาทก็บินขั้นที่หนึ่งนะครับแล้วก็มีในส่วนของเครื่องจักร ขั้นที่หนึ่งเหมือนกันครับไหวหรือเปล่าเอ่ย น่าจะไหวครับตัวสุดท้ายได้ไหวครับเรามีบล็อกอยู่ครับเรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้
He's coming.
มาดูรอบที่สิบสองครับ มี Skull Hunter ครับ
Begin!
สงสัยต้องเล่น Hunter นะครับ อาจจะเล่น Hunter แค่ขั้นที่สองครับตัวตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเจอเคฟแคนครับ เคฟแคน แล้วก็มีในส่วนของ Warrior ขั้นที่หนึ่งครับไหวหรือเปล่าเอ่ย โดนยิงไปดูแต่ลักษณะไม่น่าจะไหวเท่าไหร่ครับนี่แน่เรียบร้อยครับแพ้ไปครับตอนนี้ อ่าฮะ รอบที่สิบสามครับไม่มีอะไรน่าสนใจเลยครับ อืมลงเลเวลก็ไม่ได้นะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูครับฝั่งตรงข้าม แพนด้าครับนักสู้ขั้นที่หนึ่งครับ แล้วก็มี Warrior นะครับ จากลักษณะไหวไหมเอ่ยน่าจะไหวนะครับสูสีครับ ไหวไหมไหวอยู่ครับตัวท้ายแพนด้านี่เนี่ยชาร์จยิงเรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้
Mortal is not a stepping stone to my revenge.
อืมมีไข่มาครับแล้วก็มี Underworld มานะครับ
I'm an Easter egg. You found me!
ลงเลเวลไปครับตอนนี้ลง Skull Hunter เป็นตัวแท้งไปแล้วก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้ ไปครับมาดูรอบที่สิบสี่ครับ ฝั่งตรงข้ามเจอปราสาทไหมครับ ในขั้นที่สามแล้วนะครับ ในหกครับดูจากลักษณะไม่น่าจะไหวครับ แล้วมีบล็อกนะครับบล็อกนั้นเพิ่มเลือดสู้ไม่ค่อยได้ครับนี่แน่ดูจากลักษณะไม่น่าจะไหวจริงๆครับเรียบร้อยครับแพ้ไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่สิบห้าครับ เมื่อกี้เราล็อก
My gun is my eye.
Underworld ไว้นะครับลงเวลไปครับตอนนี้
Now, look into my eye.
มาครับคลิปรอบที่สิบห้า เดี๋ยวมาดูครับว่าจะได้ไอเทมอะไรให้เราเลือกบ้างนะครับ แล้วก็ได้ไอเทมพิเศษอะไรที่แถมมาหรือเปล่านะครับดูว่า ลุมยิงครับได้ตังก็ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ นะครับเหลือตัวสุดท้ายครับ ยิงครับยิงเลยนี่แน่เรียบร้อยครับโอ้โหได้ไม้กายสิทธิ์ครับไม่ค่อยดีครับตอนนี้ Underworld มาอีกหนึ่ง
Can you feel a chill down your spine, mortal?
ครับ ก็ซื้อมาก่อนแล้วกันครับ
Your soul is stained with the blood of the innocent.
รี รีหานิดนึงครับ Sniper มาอีกหนึ่ง
Feel.
ครับ
Victory is in my sights.
Skull Hunter ก็มาครับมา
Hunter or hunted. Don't look up!
อ่า Force Knight ขึ้นสอง
My gun is my eye.
ดาว Underworld ก็ขึ้นสองดาวครับ Sniper กับ Skull Hunter ขึ้นมาก่อนครับ
Now, look into my eye.
รีไปเอ้า Sniper สองดาวตัวที่สองครับ
Victory is in my sights.
อ่ะ Shining Archer ขึ้นสองดาว
All I need is
ครับ Sniper มาอีกหนึ่งครับ
Victory is in my sights.
แล้วเอา Tailor ตอนนี้ เออหือเปิดกล่องได้คอนสตันครับแต่ใส่ไม่ทันนะครับ ฝั่งตรงข้ามเจอปราสาท ในส่วนของเครื่องจักรนะครับ แล้วก็มีก็บินด้วยนะครับ ไหวหรือเปล่าเรียบร้อยครับชนะไปครับ
Mortal
มาดูรอบ ที่สิบเจ็ดครับ
is not a stepping stone to my revenge.
ก็ถือว่าเขาวางนิดนึงครับ อ่า Skull Hunter ครับ
You can't stop the Cave Clan.
รีได้ Skull Hunter สองดาวครับ Force Knight ก็มาครับอือหือออตต้า ด็อกเตอร์ก็มาครับ ไปครับรอบที่สิบเจ็ดครับเดี๋ยวเปลี่ยนตัวลงนิดนึงครับ เอาในส่วนของด็อกเตอร์ออกไปครับ แล้วก็เอา Force Knight ออกไปครับเปิดปราสาท Hunter ขั้นที่สองครับเมื่อกี้ damage ไม่น่าถึงเท่าไหร่ เลยต้องเปลี่ยนตัวเปิดปราสาท Hunter เพื่อยิงเบิ้ลครับ ไปครับชาร์จยิงตอนนี้ไม่ได้มีปัญหาครับเรายิงเบิ้ลได้ครับ ยิง double เรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้
End is coming.
เลเวลเจ็ดแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวมาดูครับ เลเวลเจ็ดเดี๋ยวลง Force Knight ลงไปก่อนครับหนึ่งตัว รีหาตัวครับตอนนี้ ขาด Sniper แค่หนึ่งตัวครับเพื่อขึ้นสามดาวครับ
The world's messed up.
อ่า
Not.
Villager ก็มาครับ
Wait up!
ตอนนี้ รอบที่สิบแปดฝั่งตรงข้าม ตีทาโมเป็นในส่วนของ เอ่อ Witcher นะครับ น่าจะเป็น Witcher ขั้นที่สองนะครับเรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้ ขอให้ชนะเรื่อยๆครับ
Can you feel a chill down your spine, mortal?
ด็อกเตอร์ ก็มาอีกหนึ่งครับ แล้วมีทาโบนะครับ แต่ยังไม่ซื้อนะครับ ทาโบดูไปก่อนครับ ตอนนี้รอบที่สิบเก้าเดี๋ยวดูครับฝั่งตรงข้ามเล่นสายอินเตอร์ซิตนะครับ แล้วก็มีพีทแต่ลักษณะได้สู้เราไม่ไหวครับ ยิงครับตัวท้ายยูไนท์เรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่ยี่สิบดีครับ รอบที่ ยี่สิบอ่ามีไข่มา
Can you feel a chill down your spine, mortal?
อีกหนึ่งครับ แล้วก็อันเดอร์เวิร์มาอีกหนึ่งครับ ก็ต้องซื้อแล้วล่ะครับไข่ แ ล้วก็ลีนครั้ง
I am the Eggman.
เอาเจอวิเลนเจอร์ครับ เดี๋ยวล็อกไว้ก่อนแล้วขายดีเฟกเตอร์ทิ้งครับ ตอนนี้มีไข่สองมือ เอ่อ สอง สองฟองใน ในกระดานไปครับ ยิงไปเปิดเรื่อยๆครับ ก็ถือว่ายิงเคลียร์ อ่า เคลียร์ตัวแรงมากนะครับ
One of my arrows is worth a
Mortal
แรงเร็วด้วยนะครับ
thousand of theirs.
not a stepping stone to my revenge.
ฮันเตอร์ อืม ไซเรน เมดูซ่า ก็น่าซื้อนะครับ แต่เงินไม่ค่อยเป็นมิตรกับเรานะครับ ก็เปิด relic มาเป็น อ่า ถุงแพนด้านะครับ ลดราคาในตัวซื้อครึ่งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เจอภาษาไหนอีกแล้วครับ ไหนแล้วก็เจอโตขั้นที่หนึ่งครับ น่าจะไหวครับตอนนี้ นี่แน่ เหลือตัวปอดไนท์สุดท้ายครับ เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
He's coming.
มาดูรอบที่ยี่สิบสองครับ
<laughs>
ยี่สิบสอง อือหือ ไม่มี อืม ไฟเซรีสองตัว วิเลนเจอร์ครับ อีกหนึ่ง
I'll take you under my wing.
รีอีกหนึ่งครับ วิเลนเจอร์มาอีกหนึ่งครับ อ่า ขึ้นสาม ดาวเลยแล้วกันครับ
I'll take you under my wing.
ตอนนี้ นี่แน่
Wait up!
วิเลนเจอร์สามดาวครับตัวแรกครับของทีม
I gotta catch my breath.
ก็ไอเทมใส่ให้ในส่วนของวิเลนเจอร์ก่อนละกันครับ พอ damage เขาเยอะครับ ตีแบบ อืม ไข่มาอีกลูกหนึ่งครับ ก็ถือว่าไข่มาเยอะมากครับตานี้ แหมพกกระโดดมาครับ ตอนนี้เจอภาษาในส่วนของพีทนะครับ พีทก็อตนะครับ แล้วก็มีแค่แขน ตอนนี้เหลือสองตัวสุดท้ายครับ คอปเตอร์กับ ก็อดออฟวอลครับ เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอน นี้
Not a stepping stone to my revenge.
มาดูรอบที่ยี่สิบสามครับ ซื้อไข่มาครับ
I'm an Easter egg. You found me.
รีครับ หาตัว sniper ครับ
Fight first,
อีเจอร์ซิเดนเจอร์มาครับ
nap later.
หาเจอไหมเอ่ย รีไป ดูจากลักษณะไม่น่าจะเจอครับ รีอีกครั้งก็ไม่เจอครับ เอ้า อันมีแต่อันเดอร์เวิร์กับไชนิ่งอาเชอร์ไปครับ ยิงจนตังหมดครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้าม เจอภาษาก็อตนะครับ ก็อตขั้นที่สองนะครับ แล้วก็มีหมีแพนด้านะครับ นักสู้นะครับ ไปครับ ตัวสุดท้าย เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่ยี่สิบ สี่ครับ
Feel a chill down your spine, mortal.
ดีไปครับตอนนี้ ดีไป อ่า sniper มาพอดีครับ ก็ขึ้นสามดาวเลยแล้วกันครับ สามดาวสองตัวครับตอนนี้
Aim to please.
ไอเทมก็น่าจะเอากลับมาครับ รีกล่องนิดนึงครับ อือหือ ไม่มีในหน้าอภิรมย์ครับ ได้ถุงมือก็ค่อนข้างแย่ ดวงไม่ค่อยดีครับ ไอเทม damage ไม่ค่อยมาเลยครับตอนนี้เจอประสานในส่วนของ Warlock ครับ นี่ เรียบร้อย ไหวไหมยังเรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่ยี่สิบห้าครับอ่า Shining Archer มา
Can you feel a chill
ตัวนึงครับ
All I need is my bow, an arrow, and a
down your spine, mortal?
ก็ตอนนี้
target.
สามดาวไปสองตัวแล้วนะครับตัวอื่นยังไม่สามดาวนะครับไปครับ คลิปรอบที่ยี่สิบห้าเดี๋ยวมาดูครับว่าจะมีไอเทมอะไรให้เราบ้างนะครับแล้วก็ในส่วนของ ในกล่องจะมีไอเทมให้เราเอ่อมีอะไรให้เราเลือกบ้างนะครับไปครับ
Mortal is not a stepping stone to my revenge.
เปิดกล่องฟ้าดีกว่าครับ เปิดกล่องครับอือหือไม่มีอะไรเลยครับมีแต่ของป้องกันครับเราอยากได้ damage ครับ โอเคใส่คาถาให้ในส่วนของวิลเลนเจอร์ครับ แล้วก็ เสื้อเกราะกันเวทครับผ้าคลุมกันเวทครับ ตอนนี้ เจอภาษาในส่วนของ ในส่วนของโทนะครับ ไหวหรือเปล่าเอ่ยน่าจะพอไหวครับตอนนี้เราสามดาวสองตัวครับสุดท้ายเรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้
Mortal is not a stepping stone to my revenge.
มาดูรอบที่ยี่สิบเจ็ดครับ ทีมเจ็ดไม่มีอะไรน่าสนใจเลยครับ ก็เดี๋ยวมาดูเลยครับรอบที่ยี่สิบเจ็ดเราจะเจอกับอะไรนะครับ รอบที่ยี่สิบเจ็ด เจอเอเจสิตขั้นที่สามครับหรือเปล่าเลยเดี๋ยวมาดูครับ ยิงให้ให้ได้มากที่สุดครับ ไหวหรือเปล่า ดูจากลักษณะไม่น่าไหวครับโดนลุมครับ เรียบร้อยครับแพ้ไปครับตอนนี้ มาดูครับรอบที่ยี่สิบแปดครับ เปิดมาก็ไม่มีอะไรน่าสนใจครับเดี๋ยวเก็บเงินไปก่อนแล้วกันครับ ตอนนี้ อืมเลือดใกล้เคียงกันหมดครับตอนนี้ ภาพเจอสารในส่วนของ Warlock แล้วก็มีเจฟแคนนะครับ ดูจากลักษณะไม่น่าจะไหวครับโดนลุมสักขนาดนี้ไหวไหมเอ่ย สุดท้ายไม่ไหวครับแพ้ไปครับตอนนี้ แพ้รัวๆครับตอนนี้ อ่าได้ปีซึมมาครับ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับไอเทม ก็เดี๋ยวมาดูนะครับ เปลี่ยนไอเทมพอครับ ตอนนี้ เปลี่ยนไอเทมออกมาลองใส่ให้ครับพิซึมใส่ให้กับในส่วนของวิลเลนเจอร์นะครับ ก็รีตัวมาก็ไม่เจออะไรเลยตอนนี้โอ้อาจจะต้องขึ้นเลเวลสิบก่อนหรือเปล่านะครับ เจอในส่วนของ เจอประสานในส่วนของ อีเจสิตนะครับหรืออันเดสนะครับดูจากลักษณะไม่น่าจะไหวครับเหลือตัวสุดท้ายเรียบร้อยครับแพ้ไปครับตอนนี้ เลือดเหลือสามสิบเอ็ดครับ อืมอีเจสิต เรนเจอร์มาอีกหนึ่งครับเดี๋ยว
I have a bad feeling about this.
ลงเลเวลไปก่อนแล้วกันครับตอนนี้ รีหนึ่งครั้งไม่เจออะไรครับ ก็มาวัดดวงเรื่อยๆนะครับตอนนี้ ว่าจะไหวหรือเปล่ารอบที่สามสิบครับ เดี๋ยวมาดูว่ามี relic อะไรให้เราเลือกบ้าง ไปครับสองตัวสุดท้ายครับ เอ เรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้
Mortal is not a stepping stone to my revenge.
มา ดูรอบที่สามสิบ เอ็ดครับอ่าเอเจซิตเรนเจอร์เครื่องสองดาวครับ
Sorry, my gun doesn't do mercy.
ลงเลเวลไปเลยแล้วกันครับตอนนี้ เปิดกล่อง relic ครับ ก็เอาเป็นบูเวิร์กช็อปแล้วกันครับ re item เลยแล้วกันครับ ตอนนี้รีไอเทมมาครับ เป็นกล่องทองเลยครับ อือหือ ไอเทมคนบ้าครับ หรือคิโตะคิใหญ่นะครับ ไปครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ว่าจะยังไง รอบที่สามสิบเอ็ดครับ ตรงข้ามตอนนี้เราเจอภาษาในส่วนวอลเอ่อ Warlock นะครับ เป็น Warlock ขั้นที่สี่นะครับ เอ้ยขั้นที่สามครับ ดูจากลักษณะไม่น่าจะไหวครับ ตอนนี้โดนลุมครับเรียบร้อยครับ แพ้ไปครับตอนนี้ แพ้อีกแล้วครับ ตอนนี้เหลือหกทีมสุดท้ายนะครับ สกู Hunter ก็มาครับ ลงเลเวลไปครับตอนนี้ นี่ไง ตอนนี้ เดี๋ยวเราลง อ่ะ ลงวีนอมเมเซอร์ไปแล้วกันนะครับ ตอนนี้ เปิดภาษาในส่วนของ Warlock ครับ ขั้นที่หนึ่ง เอาไว้ให้ตัวละครเราดูดเลือดนะครับ ยิงก็ดูดธรรมดาก็ดูดเลือดครับ หรือว่าจะใช้ skill ก็เพิ่มเลือดเหมือนกันไหวหรือเปล่าเอ่ย ตอนนี้น่าจะพอไหวครับยิงครับนี่แน่ยิงก็เรื่อยๆครับ ตอนนี้มีทีมแพ้อีกหนึ่งครับ เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
Now, one step away from completing my revenge.
แพ้ไปอีกหนึ่งครับ ตอนนี้ เหลือสามทีมสุดท้ายนะครับ อ่ะ ไอเทมที่ได้มาเมื่อกี้จากคนที่แพ้นะครับ ก็โซ่ใส่ให้กับวิลเลเจอร์ แล้วก็ Magic Box นะครับ รีเรียบร้อยเปิดกล่องมา อ่า น่าสนใจครับ หลบปีกครับ สร้อยปลด ปลดอาวุธนะครับ ใส่ให้กับ Sniper แล้วกันครับ ตอนนี้ มาดูครับสามทีมสุดท้ายครับ จะเป็นยังไง มาดูรอบที่สามสิบสามครับฝั่งตรงข้ามเจอกับทีมเมื่อกี้อีกแล้วนะครับ ส่วนในส่วนของ Warlock ขั้นที่ที่สามนะครับ ก็มี Warrior ขั้นที่หนึ่งอ่าไม่ใช่ Warrior ครับ เป็นโคขั้นที่หนึ่งสุดท้ายเรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
Now, one step away from completing my revenge.
ดูรอบที่สามสิบ สี่ครับ อืมชื่อทาโบมาครับตอนนี้
I've heard that there's a place where witchers are blind.
ก็ถ้าขึ้นเลเวลสิบได้ก็ถือว่าดีครับตอนนี้ ขึ้นเลเวลสิบเราจะได้ในส่วนของกดนก ตรงข้ามครับอ่าเจอเจอโซนที่สอง แล้วก็ Warlock ขั้นที่หนึ่ง ไปครับ สุดท้ายเรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้ เมื่อกี้ไม่ใช่ Warlock ขั้นที่หนึ่งครับอ่าเหลือ สองทีมสุดท้ายครับ
Feel a chill down your spine, mortal.
มาดูกันครับ จะขึ้นเลเวลสิบหรือเปล่านะครับ มันยิงกันเข้าไปครับนี่แน่ ตอนนี้เขาก่อนข้ามก็เลเวลเก้าเราก็เลเวลเก้ามาได้เขี้ยวคู่มาครับ แล้วก็ได้กล่องม่วง
Now,
มาใบหนึ่งครับ
one step away from completing my revenge.
ก็เดี๋ยว เปิดกล่องแล้วกัน โอ้โหไม่มีอะไรน่าสนใจเลยครับตั้งแต่เล่นมาเนี่ยถ้าไม่รีนะครับจะไม่เจอของดีเลยครับอ่าโชคดีครับ random ได้ monkey ครับ เอาดาบออกไปครับ แล้วก็ใบมีดกระเซาะเอาออกไปครับใส่ให้กับวิลเลเจอร์ แล้วใส่ให้กับเขี้ยวคู่แทนครับ ไอเทมไปครับตอนนี้ฝั่งข้ามเจอในส่วน ประสาทของ Warlock ขั้นที่สามแล้วนะครับแล้วก็ อีโตขั้นที่หนึ่งครับไหวหรือเปล่าเอ่ยน่าจะพอไหวครับเหลือสองตัวสุดท้าย นี่แน่ตัวท้ายด็อกเตอร์เรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้
The end Is coming.
ตอนนี้เลือดสูสีครับเขาเลเวลในเอ่อเขาเลเวล เลเวลเก้าแล้วนะครับเอ่อไม่ใช่เก้าเขาเลเวลสิบครับเราเลเวลเก้าอยู่นะครับ มาครับ จะสู้ไหวหรือเปล่าแต่ลักษณะไม่น่าจะไหวนะครับ ไหวหรือเปล่าอาจจะไหวครับ ตอนนี้โดน stun ไม่ใช่ stun ครับกลายเป็นหินครับ แต่ลักษณะน่าจะพอไหวครับเพราะว่าได้ผลกระทบจากเปิดประสาทของ Warlock ครับ ดูดเลือดครับสุดท้ายเรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้
Is not a stepping stone to my revenge.
มาดูรอบที่สามสิบแปดครับ ลงเลเวลไปครับตอนนี้ เจอแก๊งเดิมครับน่าจะสู้ไหวหรือเปล่าเหมือนเดิมครับ มาดูครับ ลงเลเวลไปเลยแล้วกัน ดีกว่าครับ ก็จะได้เปิดในส่วนของขนนกขั้นที่หนึ่งครับเอาทาโบลงไปครับ burn mana ครับ มาครับฝั่งตรงข้าม ฝั่งตรงข้ามมีมีคีระด้วยนะครับ แต่เราเรายิงแล้วก็เรากดอาวุธของเขาก่อนนะครับ ทำให้เขาตีไม่ได้ครับ ยิงไป นี่แน่สุดท้ายไหวไหม ถูกยิงเรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้
Now,
เกือบแพ้ครับ
one step away from completing my revenge.
เออฮะ ไม่มีอะไรเลย มีโอเมนมี Bad Omen นะครับ แต่ไม่ซื้อนะครับ อืมก็เดี๋ยวมา รีเพิ่มนะครับเอาจนตังค์หมดนะครับ อีเจสิตเรนเจอร์มาอีกหนึ่งครับ
There's an arrow with your name on it.
รีครั้งหนึ่ง ไม่เจออะไรเลยครับตอนนี้ มาครับ เจอแก๊งเดิมครับ ตอนนี้ กีระก็ช่วยไม่ได้หรือเปล่าหรือว่าจะช่วยได้ครับ ท้ายครับมีน้องเบนเซอร์ครับเราตีเขาเขาก็ทำให้เรากลายเป็นหินครับดูจากลักษณะไม่ไหวครับแพ้ไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่สี่สิบดีกว่าครับ มี Shining Assassin มาหนึ่งตัวนะครับ แต่ก็ช่วยอะไรได้ไม่เยอะนะครับ
Team's all set. Who's jumping in?
ขายทิ้งแล้วกัน ครับ
We're one short.
ซื้อมา ขายได้เท่าเดิมครับไปครับรีมีน้องเบนเซอร์มาครับ ก็ล็อกไว้ก่อนนะมีน้องเบนเซอร์ยังไม่ขึ้นสองดาวนะ ตอนนี้ นะครับ รอบที่สี่สิบตอนนี้เลือดเหลือน้อยครับ เหลือเลือดเก้ากับเลือดเจ็ดครับนะครับแต่ฝั่งตรงข้ามมีเงิน
Now,
เจ็ดสิบนะครับ
one step away from completing my revenge.
โอเควีดอมเมเซอร์มาอีกหนึ่งครับ
Secret to creating gold.
แล้วก็ เปิดกล่อง
The sell button is up on the right.
ตัว คืนแห่งสัตว์ร้ายก็โอเคนะครับแต่ว่าเอาเปลี่ยนเป็นตัวชนะ หรือแพ้ก็ได้นะครับ อ่าสถิติจะไม่เปลี่ยนครับ เป็นโล่บล็อกนะครับไม่ดีนะพูดตรงๆไม่มีไอเทมดีเลยครับ โล่สะท้อนนะไม่ใช่โล่บล็อก ก็ใส่ให้ในส่วนของ sniper ครับ
Every last.
ตอนนี้เน้นไอเทมอยู่ที่ sniper นะครับนี่ โอ้โหมาให้เราฆ่าก่อนครับตัวแรกเลย นี่แน่ยิงแล้วดูดเลือดครับนี่แน่ผลกระทบจาก Warlock ครับนี่แน่ใครจะสู้เราครับยิงแล้วเลือดเพิ่มนี่แน่ยิง ยิงยิงเบิ้ลเบิ้ลไปเรื่อยๆครับตัวสุดท้าย ก็บินอ่าก็บินระเบิดครับวางระเบิดตัวท้ายเรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้
Mortal is not a stepping stone to my revenge.
โอ เคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องเรา BlackMeetChannel ด้วยแล้วกันครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ